ส่งวิวาห์ฟ้าแลบบ่วงวิมาลาลงจอแข่งกับพิศวาสฆาตเกมส์ค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาติดตามสำหรับแฟนๆละครคงจะทราบดี ในเรื่องของผลเรตติ้งละครค่ำในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา เหตุก็เพราะว่าความพลิกล็อก สามสิบแปด ตลบเกิดขึ้นค่ะ เมื่อละครไม้เด็ดหวังเรตติ้งจากช่องเบอร์หนึ่งโดนแซงแบบเต็มๆเริ่มจากอันดับหนึ่งนะคะที่บ่วงวิมาลาช่องเจ็ดทำเรตติ้งไปได้ถึง สามจุดสาม วันจันทร์ถึงวันอังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ โดยเริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ สิบห้า สิงหาคมนั่นเอง นำแสดงโดยหนุ่มมิกทองระยะ เปียวทัศนียา และปูเป้เกษริน ร่วมด้วยกับจุติจำเริญเกตประทีปค่ะ เตรียมกดรีโมทรอชมเลยพบกับละครดราม่าแซ่บครบเครื่อง ในช่วงบ่วงวิมาลาที่ค่ายนีโน่โดยสองผู้จัดนีโน่และคุณหนิงปณิตาเสิร์ฟความสำเร็จจากละครโซ่เวรีที่เคยครองหัวใจแฟนละครมาแล้ว สร้างปรากฏการณ์กวาดเรตติ้งไปไม่น้อย กระแสตอบรับกระหึ่มโซเชียลเลยละค่ะ ก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าหยิบบ่วงวิมาลาเป็นบทประพันธ์จากซีรีส์ชุดเดียวกันมาทำเป็นละครให้ได้ตามกัน สองคือพิศวาสฆาตเกมส์ช่องสามทำเรตติ้งได้ถึง สามจุดห้า ในวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ โดยเริ่ม อี พี หนึ่ง วันที่ สี่ กรกฎาคม นำแสดงโดยเจมส์จิรายุ ซึ่งประกบคู่กันกับจีน่าพลิกบทบาทครั้งแรกละครแนวโรแมนติกดราม่า โดยเรื่องนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สร้างโดยบริษัท Feel Good Entertainment จำกัด ผู้จัดดีอย่างพี่แหม่มทิติมา และผู้กำกับจอร์จที่งานนี้ทุกคนเอ่ยปากเป็นเสียงเดียวกันว่าแรงกระแทกเพราะทำการบ้านหนักกันมาก สาม คือวิวาห์ฟ้าแลบช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ ทำเรตติ้งไปได้ สองจุดเก้า ในทุกจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที สามารถย้อนชมได้ที่ ทรู ไอ ดี เวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีด้วย รับชมได้ผ่าน สาม ช่องทางค่ะ คือแอป เว็บ และกล่อง ทรู ไอ ดี ที วี วิวาห์ฟ้าแลบ อี พี หนึ่ง เริ่มตอนแรกในวันจันทร์ที่ สอง สิงหาคม นำแสดงโดยโตโน่ภาคิน และสาวปุ๊กลุก เตรียมพบกับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่ใหม่ ควงคู่วิวาห์ฟ้าแลบ เรียนเชิญทุกท่านร่วมเป็นสักขีพยานความรักค่ะ แม่ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกสามเรื่องที่สุดจะเข้มข้นมากๆ ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวค่ะ